เดียวแบบนี้ skill หนึ่งรอบมาฉันมี skill หนึ่งอีกรอบเลือดป้อม2,800หยุดป้อมน่าจะตีแตกนะครับสำหรับคิวกอต
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า お前はもう死んでいる。何？
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้เราอาจจะมาแปลกนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเข้าป่านั่นเองนะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมาทำคลิปคิวกอดบวก spell หยุดป้อมนะครับมาดูซิว่า spell ใหม่ที่ปรับมาใหม่นะครับมันจะเกรียนขนาดไหนนะฮะจากวันนี้ขอฟาดวีราก่อนมันไส้เหลือกเกินนะฮะคนคนนี้ skill แรงมากๆนะฮะช่วงนี้กำลังฮิตนะครับผมไป ฟาดไปเรียบร้อยนี่ เวลาเรากด spell หยุดป้อมเนี่ยมันจะมีสายฟ้าช็อตไปที่ป้อมด้วยนะครับแบบหล่อเท่กันเลยทีเดียวนะครับ item ชิ้นต่อไป เป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากตัดเลือดนะครับ patch นี้ฮิตมากๆนะโดยเฉพาะเลน Dark นะครับเรียกได้เลยว่าต้องออกกันคนละชิ้นนะครับช่วย mage ออกนะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้จะมาเล่นคิวก่อนคู่ spell หยุดป้อมนะเพราะว่าเขาปรับมาใหม่นะครับจาก4วินาทีตอนนี้ buff เป็นแบบว่าสูงสุดที่ 6.5 วินาทีนะครับเริ่มที่4วินะครับแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทุกๆ3เลเวลจะเพิ่ม 0.5 วินาทีนะครับสูงสุดอยู่ที่ 6.5 วินาทีตอนเลเวล15นะครับประมาณนี้นะฮะบอกเลยว่าเกรียนมากๆครับคิวกอดกับ spell นี้เป็นอะไรที่เกรียนมากๆเวลามีคนมากันป้อมเนี่ยถ้า creep เรายังไม่ตายนะครับเราสามารถแบบว่าตีป้อมได้จนแตกไม่ว่าจะเป็นป้อมเล็กป้อมใหญ่ป้อมในป้อมนอกแตกหมดนะครับทุกคนรู้แฟนคลับรู้ FC รู้อยู่แล้วนะครับว่าคิวกอดมันตีป้อมเกรียนขนาดไหนนะฮะแล้วถ้าหยุดป้อมอีก 6.5 วิเนี่ยมันโคตรเกรียนเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับอย่างเช่นการที่เราไม่มี sprint ในการไล่ฆ่าหรือไม่มี sprint ในการหนีนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะครับก็วิธีการเล่นก็จะแตกต่างไปอีกนิดนึงนะครับนี่ฮะ จังหวะนี้ การไล่ฆ่าแบบไม่มี sprint มันก็จะวิ่งไม่ค่อยทันนะครับ <laughs> มันจะประมาณนี้นะครับมันจะวิ่งหาศัตรูไม่ค่อยทันนะถ้าเราไม่มี sprint นะครับผม เมื่อกี้เขาอยู่เยอะได้แหละนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้ามี sprint เนี่ยเมื่อกี้นี่อาจจะไล่ฆ่าวีล่าได้นะฮะประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้อดีนะครับก็คือการที่เราแบบว่าสามารถเข้าในป้อมแบบไปล้วง carry ในป้อมอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าป้อมจะยิงเราไม่ได้นั่นเองนะครับอุดปากป้อมไปถึง 6.5 วิฮะ ขอตีต่อขอตีตูดเด็กดื้อหน่อยวะอ้าวมีเด็กดื้ออีกคนนึงมาอย่างนั้นเหรอเทวนัทเฮ้ยโอ้โห เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเรามี sprint เนี่ยเราอาจจะไล่เทวนัทได้นะแต่ว่าเราไม่มีเราก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงครับแต่ถ้าเธอยังไม่กลับบ้านแล้วก็ลาก่อนนะจ๊ะหนูจ๋า <laughs> โอเคครับ เลนนี้พี่ครองน้องชายนะครับ เลน Dark Slayer ครับตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณสลับใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราครองเลนไปก่อนครับ buff blue อย่างนั้นเหรอ น่าจะไม่มีใครมากันด้านขวานะครับ spell เรา cooldown อยู่ครับ8วิ มีใครมากันไหมโอ้โหมีคนมากันนะครับผม spell เรายัง cooldown อยู่นะถ้าเกิดว่าช็อตนี้นะครับถ้าหยุดป้อมได้นะผมแบบกดแล้วก็ตีป้อมไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะฮะ ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ายังไงเวเลสก็เคลียร์ creep ไม่ทันเรานะครับ เราฟาดป้อมแตกก่อนนะครับ มันต้องเป็นอารมณ์แบบ mage อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถึงจะเคลียร์ creep ทันคิวกอสนะฮะ คือการตั้งรับคิวกอสกับ spell หยุดป้อมเนี่ยเป็นอะไรที่ ตั้งรับได้ยากมากๆนะครับช่วงนี้ผมลิ้นพันกันนะฮะ ฟันไปฮะ จังหวะนี้ spell หยุดป้อมเรา cooldown อยู่เราย้ายไปเลนอื่นดีกว่าครับไปทำเลนอื่นรอ spell cooldown มาอีกทีนะฮะแล้วเราโอ๊ย เทวนาถ อย่า ฉันยังไม่อยากทำร้ายเธอออกไป ฉันทำร้ายเธอไม่ได้หรอกเพราะฉันไม่มี skill หนึ่ง <laughs> โอเคครับไม่น่าจะมีใครมาเคลียร์ creep นี้เราไป ดัน creep ดีกว่าฮะ ชวบชวบชวบ เพื่อนเราได้ลักได้ dark อย่างนั้นเหรอ โอ้โห shutdown ครับโดนฮะฟอเรติโนโอ้โหเทวนัท เธอนี่ช่างกล้าหาญชาญชัยจริงๆเลยนะออกมาเคลียร์ creep คนเดียวอย่างนั้นเหรอแก๊กไปไหนเนี่ยโรมมิ่งเธอไม่ดูแล carry เธอเลยนะฮึฮึฮึฮะโฮเฮแล้วนายจะบวกกับฉันจริงๆเหรอฉันมีตัดเลือดนะเฟ้ยนายคิดผิดหรือเปล่าลิโพ เรียบร้อยฮะ เลน dark มีตัดเลือดนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ เฮ้ยตรงกลางมีคนครับผมจังหวะนี้โอ้โหวีร่าน่ากินมากๆอ้าววีร่าตายไปแล้ว เดี๋ยวเทลเธอจะ
เว่ยเซาเทียนสอนนี้วันตายของเจ้า お前はもう死んでいる。何？
ยืนแอคหน้าป้อมหน่อยนี่ฮะหยุดป้อมนานมากคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เวล13นะครับก็ประมาณ6วินะฮะ ฟาดไปครับจังหวะนี้อ้าวเฮ้ย ไปไหนนะจ๊ะโอ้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 มันฉันไม่มี ulti ฉันก็จะโดน stun โอ้โหทำไมมันหนืดขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เขาออกอะไรวะเนี่ยเสื้อฟ้าอย่างนั้นเหรอ ไล่ล่าครับจังหวะนี้ ฉันปิดด้านขวาเองเพื่อนคิกซี่ปิดด้านซ้ายมันอยู่ในพุ่มนั้นระวังเฮ้ยจะไปไหนล่ะจ๊ะ โอเคครับตอนนี้เราได้ Shield of Loss มาเรียบร้อยนะครับ Shield of Loss เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าแผ่นนี้เนี่ยสลับ ความสามารถกับ The Aegis นะครับจะดีกับพวก fighter นะครับที่ไม่ต้องการ cooldown มากนะฮะ เพราะว่ามันสามารถใช้แบบไล่ล่า carry ได้นะครับถ้าเกิดว่า carry ยิงเรานะฮะ carry จะเดิน slow 15% นะครับถือว่าเป็นเทมที่เจ๋งมากๆนะครับจังหวะนี้เราดันขวาครับผม มีใครอยู่แถวนี้ไหมจ๊ะ โอเคครับ spell หยุดป้อมเรา cooldown เสร็จแล้วฮะ ดู map แป๊บครับอยู่บน โอเค น่าจะอยู่บนกันนะฮะ แอบดันขวาหน่อยดีกว่า เอาแตกหนึ่ง <laughs> อย่างนี้ทีมนู้นน่าจะกลับบ้านมากันป้อมนะผมว่าละกลับบ้านกันป้อมชัวร์ฮะอันตรายเกินไปนะครับในจุดนี้เข้าไม่ได้นะฮะ
A few moments later.
เดี๋ยวนะดิฉันเน็ตหลุดไปแป๊บเดียวนี่ตายกันทั้งทีมเลยเนี่ย ทำอะไรเพื่อนฉัน เปิดมาอีกทีตายยกทีม โอเค double kill เดี๋ยวอุ้ยมาเยอะเกินคิกซี่ขอ stun แบบเทพๆหนึ่งทีโอ้โหเวรกรรมติด skill เวเลสอีก ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะต้องทำภารกิจ หยุดป้อมแล้วตีให้แตกนะครับนี่เลือดป้อม 2,800 หยุดป้อมน่าจะตีแตกนะครับสำหรับคิวกอต ไถบ้านกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยโอ้โหแตกครับผมณจุดนี้ โอเคฮะประมาณนี้ครับสำหรับคิวกอตหยุดป้อมนะครับเลือดป้อมประมาณ 3,000 ตีคนเดียวแตกนะครับไม่ต้องมี creep ครับเลือดไม่ลดสักหยดนะครับจังหวะนี้เราต้องกลับมาช่วยเพื่อนฮะ แข็งใจไว้เพื่อนฉันมาแล้วเฮือแตก <laughs> เพื่อนแตกวีล่าไปไหน ฉันมี skill หนึ่งอีกรอบไอเซอร์ เวเลสมี ulti หนีอีกอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันจะปล่อยเธอไปนะว่าเพราะว่ามันเป็นข้อเสียของฉันน่ะ ตีป้อมเก่งแต่ว่าฉันสูญเสียการไล่ล่า นะครับ ลิโป้โอเคเดี๋ยวเราจะดักข้างบนนะฮะ เพื่อนเราน่าจะดักซ้ายเดี๋ยวนะโอ้ไม่น่าจะหนีไปไกลขนาดนั้นน่าจะเหลี่ยมนี้ครับน่าจะเหลี่ยมนี้แหละลิโป้ไปไหนเหรอจ๊ะ skill หนึ่งรอบฟาดเรียบร้อย shut down โอเคครับจังหวะนี้ skill หยุดป้อมเรามาเรียบร้อยฮะ ฝั่งตรงข้ามตาย3เอาอะไรดีครับเอาป้อมหรือจะเอามังกรเอา Dark Slayer ครับจังหวะนี้มีทางเลือกเยอะมาก นะครับ หรือว่าเราจะไปทดลองหยุดป้อมกันดี <laughs> ลองหน่อยปะล่ะลองหน่อยปะล่ะโอเค สักหน่อยดีกว่าครับลองดูว่าเราฟาดได้เท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ปั๊บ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 เขามากันว่ะ <laughs> ได้ประมาณนึงนะครับเลือดป้อมน่าจะลดไปประมาณ 2,000 นะครับเมื่อกี้ นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะ สรุปแล้วน่าจะตีป้อมได้ประมาณ 2-3 พันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มี creep นะครับเอาไว้ไถป้อมที่แบบว่ามีซากป้อมอะไรเงี้ยใกล้แตกได้อยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะตีตั้งแต่เลือดป้อมเต็มร้อยยันแตกนี่ไม่น่าจะได้นะครับมันเกินไปนะฮะถ้าทำได้นี่คือแบบโกงจัดเลยนะ ฮะ ดัน creep ไปครับ จุดเด่นของกิลกอสคือดัน creep นะฮะเนียนตีบ้านนะครับ spell cooldown ไว้มากคุณผู้ชม 15 วิจะใช้ได้อีกแล้วอ่ะ ทุกๆ1นาทีเลือดป้อมเขาจะหาย 3,000 อย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเทล เธอก็แหลมเกินนะเธอเนี่ยฮะฉันเตือนเธอหลายรอบแล้วเธอไม่เคยฟังฉันเลยนะเทล ทำไมเธอมาอยู่คนเดียวแบบนี้ฮึ เอ ว่าแต่ฝั่งตรงข้ามใน map หายไปไหนหมด <laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว3ตัว4ตัวหยุดป้อมนี้โชว์กายกรรมครับวิ่งผ่านป้อมเลือดไม่ลดไปหนึ่งทีเอ้ยอย่านะเฟ้ยอย่านะอ้าวเซเนียลแสงแห่งเซเนียลมาต้องฟาดรัวๆต้องฟาดรัวๆแก๊กดูดก็ไม่กลัวเดี๋ยวต้องกลัวแล้วเพราะเอาว่านตีหมดครับ <laughs> ว่านตีหมดเซเนียลออกได้ปะวะนิกออกได้ปะวะเฮ้ยเอานิกรอดเอ้ยโอ้โหนิกโดนดึงที่ผ่านแล้วครับการตายของนิกจะต้องไม่เสียเปล่าตีป้อมตีป้อมตีป้อมThe Dark Slayer had been defeated โอเค เฮ้ยนี่ฟลอเรนติโนป่านี่คือแบบว่าสามารถ โซโล่คองได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้มันหล่อเท่ขนาดนี้ นะครับ โอเคตอนนี้เราได้ป้อม3ทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โหจังหวะข้างบนนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหยุดป้อมนี่เราน่าจะตายนะครับ และถ้าเกิดเซเนียลไปลงก็น่าจะตายเหมือนกันนะ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราจะจบแล้วนะฮะโอเค โอ้เพื่อนเราดุเดือดมากครับเกมนี้โอ้ฟลอเรนติโนป่า triple kill เชดเคร quad kill ด้วยอย่างนั้นเหรอ ตุ้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่คิวกอสคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 38.1% เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคิวกอสสายหยุดป้อมนะครับข้อดีก็คือเราสามารถได้ป้อมทุกป้อมที่เราต้องการถ้าฝั่งตรงข้ามเคลียร์ creep ไม่ทันนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เข้าไปล้วง carry คาป้อมโดยที่เราไม่โดน damage จากป้อมเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะแต่ก็มีข้อเสียอยู่นะครับในการที่เราจะขาด sprint ไปทำให้ไล่ฆ่าไม่ค่อยได้หรือใช้หนีไม่ค่อยได้เลือกเอานะครับว่าเกมไหนควรจะใช้ spell แบบไหนในการเล่นนะฮะโอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์กดหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ